มาดูน้องลงกล่องแล้วนะคะ น้องผักของเรา น้องผักของเฮาลงกล่องแล้วนะจ๊ะ ยังไม่เสร็จ ยังเหลืออีกประมาณสี่กล่องนะคะ ที่ยังลงไม่เสร็จ พอแต่น้องได้ลงกล่องแบบนี้แล้วเนาะค่ะ ผักไฮโดรโปนิกส์ของเฮา น้องก็จะค่อยงามงามขึ้น จะเป็นสะพาน สะพานผัก อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะ เขาเรียกสลัด สลัดบัตเตอร์เฮดค่ะ กุหลาบเขียว เรามาดูตอนโตนางจะสวยมาก จะเหมือนดอกกุหลาบเลยนะคะ แต่ว่าเป็นสีเขียว นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ออกเบิดกะสิบ่ให้มัน สะพานกะสิบ่ให้มันผู้ฮ้ายปานนี้ดอกเนาะค่ะ <laughs> อันนี้ก็รกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะไปเอาผ้าสแลนนะคะ มามัด มามัดเพื่อแบบคลุมน้องนะคะ เพื่อสิบ่ให้ผักถืกแดดเนาะค่ะ ถ้าถืกแดดมันก็จะบ่งามเนาะค่ะ ให้มันแบบแสงรำไรรำไรแบบมีสแลนนะคะ กรองแสง ยังเหลือน้องผักอีกจำนวนมากนะคะ ที่บ่มีกล่องลงเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมาคัดเอาต้นสวยๆ ไปเปลี่ยนเอาต้นที่บ่งามนะคะ เพื่อที่จะให้น้องที่อยู่ในกล่องสวยๆ นะคะ ถ้านั้นเหลือๆ นะคะ ก็สิเอาลงดินนำนะคะ เอาใส่กระถางดิน แล้วก็รดน้ำก็งามคือกันค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ